อยู่ว่า
เรื่องมีอยู่ว่าพี่อ่ะไปนะ
<laughs>
เริ่มอยู่ว่าละ
อ่ะเรื่องมีอยู่ว่าพี่ซักผ้าเก่งเป็นยังไงครับกับ
ซักผ้าเก่งมาก
เออ
เออ
อืม
<laughs>
อ่า
ขยี้
กดเครื่องก็เก่งอ่า
เออขยี้เก่งไหมคะ
ขยี้ก็เก่ง
ตัดสินใจยังไงฮะรับพรีเซนเตอร์ตัวนี้
<laughs>
ครับผมก็จริงๆใช้โอโม่ตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วครับผมได้ยินโอโม่มาโอ้โหทุกคนก็น่าจะอยู่กับโอโม่มานานแล้วครับแล้วก็ตั้งแต่เขาติดต่อมาเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้มา
อืม อืม อืม
เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวโอโม่พลัสนะครับผมแล้วก็เป็นโอโม่พลัสสูตรใหม่ด้วยเป็นสูตรน้ำครับ
แล้วจะลองใช้แล้วใช่ไหมพี่
จ้า
ทดลองแล้วครับพี่หนุ่ม
หอมหอมติดนานจริงปะ
ก็ต้องถามคนดมมาสิ
อ่
อ่า
อ่า
า
ติด
อย่างวันนี้มีหลายกลิ่นมากเลยค่ะพี่ขา
ที่
ครับผมก็จริงๆมีหลายกลิ่นมากๆนะครับสมมติแบบไปเลือกใช้กันได้เลย Sakura Romance Morning Rosy Lily อะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆมีถึงห้ากลิ่นนะครับก็อยากให้ทุกคนลองมาใช้ดูแล้วก็หอมนานติดยาวนานสี่สัปดาห์แน่นอนครับ
อืมค่ะเอาวันนี้ก็ได้เดินแบบด้วย
เดินแบบด้วยสะดุดบ้างอะไรบ้าง
ได้
<laughs> ชุดปังนะคะ
แต่แต่ก็มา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 ปังอยู่นะปังอยู่นะ
ครับ อะไรนะ ก็ปังอยู่
เออ
เหมือนได้อยู่
เออวันนี้
จังหวะจังหวะที่ไฮดรอลิกมันพาตัวลอยขึ้นไปเป็นไงพี่
ก็ตกใจเหมือนกันครับจริงๆเหมือนทางงานนะเขาบอกอยู่แล้วว่าจะมีไฮดรอลิกยกด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกโอ้ได้ครับไม่ไม่กลัวความสูง
อ่า อ่า ระหว่างความสูงกับชุดข้างหลังอะไรวิวกว่ากันคะ
อะไรนะ
ความสูงกับชุดข้างหลังอะไรวิวกว่ากันนะลูก
อากาศมันร้อนพี่หนูแต่งตัวให้เหมาะกับสภาพอากาศ
<laughs> เออ
แฟนคลับก็ลุ้นมากเลยนะคะว่ามันจะแบบชั้นในมันชั้นนอกมันจะ
แต่มา
แบบเป็นยังไง
ต้องหลุดมาหรือเปล่า
ไม่มีอะไร
เออแต่น้องพี่พร้อมจะถอดตลอด
เออ
มันเป็นชุดง่ายๆไงพี่
เวลานะ อ่า <laughs> อ่ารู้สึกยังไงกับชุดนี้บ้างคะวันนี้แบบว่ามาเต็มเหมือนกันน้องพี่
ก็ลูกค้าก็อยากให้ให้แบบว่ามีความเป็นแบบเนี่ย present แบบดอกไม้ความหอมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แต่งตัวตามใจลูกค้าไงพี่ไม่อยากแต่งตัวอย่างนี้หรอก
อ่าอ่าอ่า อ่า จริงๆเลือกเองไหมคะเลือกเองหรือลูกค้าเลือก
อะไรนะ ลูกค้าเลือก
<laughs> ดูแล้วไม่ใช่นะ
แต่ชุดของพี่หลังๆนี่มีแอบเซ็กซี่บ่อยๆนะ
เออ โอ้
ก็แต่งตัวให้เหมาะกับสภาพอากาศ
อ่า
ช่วง ช่วงนี้หน้าฝนไงมันแบบร้อนอบอ้าวก็ต้องแบบ
อ่ะ
โชว์ผิวหนังนิดนึง
อ่าไหนโชว์สักหน่อยค่ะแกล้งแกล้งหันหลังนิดนึง
อ้อยตก
อ่า <laughs> อ่ะน้องพี่พูดถึงงานช่วงนี้สาม
ว้า
ได้ครับ
วัน
ชุกมาก
เออทำงานทำงานสามวัน
ชุกมากสามวันติดอย่างเงี้ยเออเป็นไงบ้างลูก
ครับผมก็
โอ้
ช่วงนี้ก็เจอกันบ่อยหน่อยครับก็สามวันสามวันนี้ก็สามวันติดแล้วที่สยามครับผมก็ดีใจครับที่ทางลูกค้าให้โอกาสมากกว่าครับผมแล้วก็จริงๆดีใจมากกว่าที่ได้มีโอกาสมาเจอเนี่ยแฟนๆทุกๆคนเลย
เออ เออ อืม อืมหลายคนบอกว่ามันเป็นจังหวะไหมที่แบบเออจริงๆรับอยู่แล้วเนาะมันเลยแบบติดกันขนาดนี้เลย
ใช่ด้วยครับผมแล้วก็จริงๆมันมีคิวซ้อมอะไรหลายๆอย่างด้วยครับมันก็เลยทำให้จังหวะงานมันอาจจะมารวมๆกันช่วงนี้นิดนึงนะครับผมแล้วก็
เออ อ่า เออเออ
แต่ว่าขอบคุณแฟนคลับมากกว่าที่สามวันติดแล้วก็ยังมากันทุกๆวันเลยแล้วก็มาให้กำลังใจกันแบบล้นหลามมากๆเลย
อืม อืม พูดถึงการ
แต่พี่ก็สู้ทุกวันเลยนะคะ
อะไรนะครับ
สู้ทุกวันเลย
พูดทุกวัน
สู้อยู่แล้ว
เอ
เออ
อ
พี่ลูกเกดบอกให้เป็น fighter
เออเราพีก็
เออ
กำลังใจล้นเหลือมาก
จะเป็น
อะไรนะครับ
พีก็จะเป็น fighter
พี่จะเป็น fighter
เอาพูดถึงการออกงานของน้องพีแต่ละครั้งก็จะชอบเรื่องลุคเรื่องแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างแต่ละวันน้องพีแบบว่าเตรียมตัวยังไงบ้างในการทำงาน
ครับ ครับผมก็จริงๆเราก็จะคุยกับลูกค้าก่อนนะครับสั่งสินค้า
อืม จ้ะ
Product อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะคุยกับลูกค้าว่าเขาอยากได้แบบไหนอยากให้มันเป็นเป็นแบบในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
อืม อ่า ค่ะเออ
blend in ความเป็นตัวเราลงไปครับก็ทุกๆงานก็จะเป็นพี่ลูกค้าแล้วก็พี่ๆสไตลิสต์ช่วยๆกันทำครับ
เออเออ เออ น้องพีจิ
มีหนักใจเรื่องลุคแต่ละวันไหมคะพี่ขา
เออ
ก็หนักใจนะครับหลังๆก็หมดมุกละ
เออ เออแสดงว่าเราก็จริงจังกับเรื่องนี้เหมือนกันเวลาออกงาน
อะไรนะครับ
จริงจังกับเรื่องนี้เหมือนกันเวลาออกงาน
จริงจังครับจริงจังก็รู้สึกว่าอยากอยากให้ทุกๆงานออกมาดีที่สุดมากกว่าครับผมแล้วก็ให้ทุกๆคนที่มาเขาประทับใจด้วย
เออ อ่า อืม
ย้อนไปวันเกิดบิวกิ้นนิดหนึ่ง
อืม
ครับ
ยังไม่ได้คุยกันเลยวันเกิดบิวกิ้น
วันเกิดบิวกิ้น
คนแรกและคนสุดท้าย
เออ
คนแรกและคนสุดท้าย
คือยังไงฮะ
ก็ไปได้ Happy Birthday มาครับผมก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ที่เจ็ดที่แปดแล้วครับที่ที่ Happy Birthday บิวกิ้นมาครับผมก็แอบไปเซอร์ไพรส์เขาที่บ้านครับ
อ่าก็
นัดกับพี่ชายเขาหรือยังไงนัดกับคนในครอบครัวเขาหรือยังไงพี่
ให้นัดกับพี่ชายเขาจริงๆให้ให้ทีมพี่ๆทีมผู้จัดการอะไรเนี่ยครับผมก็คุยกันว่าเอ้ยจริงๆวันนี้เขาอยู่ไหนเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็นัดกับพี่ชายเขาเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาไม่อยู่
อืม อืม
บ้านพอดีเขาไปเที่ยวต่างประเทศครับผมก็เลยบอกให้พี่ชายเขาแบบแอบมาเปิดบ้านให้หน่อย
อืม reaction พี่กินเป็นไงบ้างยังยังเซอร์ไพรส์อยู่ไหมหรือว่าชินแล้วเจ็ดแปดปี
ตอบคือคือเขา
เขาก็ช็อกนะครับเขาก็เพราะว่าจริงๆอ่ะแบบเหมือนวางแผนไว้ตั้งแต่วันแรกเลยอะไรเงี้ยหนูก็บอกเขาว่าเอ้ย
เออ
Happy Birthday นะอะไรเงี้ยทำเป็นเหมือนว่าแบบไม่ไปแล้วอะไรเงี้ยเสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับผม
อ่า ไม่มีอะไร <laughs> เออ
แผนเซอร์ไพรส์มันยากไหมพี่เพราะว่ากลัวหลุดโป๊ะ
ก็ยากเหมือนกันนะครับเหนื่อยแล้วเนี่ยหลายปีหลายปีจะหมดบุ๊กแล้วนะแต่ว่าปีหน้าพี่จาว่าจะโหนแบบมาจากเฮลิคอปเตอร์
<laughs> เออเล่นใหญ่เลยนะ
อ่า หน้าบ้านเลยนะ
แต่ครั้งนี้ก็ไม่โป๊ะใช่ไหมคะพี่
ครั้งนี้ไม่โปครับครั้งนี้ไม่โป
เออ
เออ
เขาน่าจะตกใจพี่ยงมากกว่าครับผมเพราะว่าจริงๆแบบเหมือนพี่ยงเขาไม่ค่อยไป Happy Birthday ใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า ค่ะของขวัญ
ของหวานของหวาน
หลายคนจับตาคราวที่แล้ว
กล่อง
กล่องแดงเขาเขาให้กล่องแดงเรา
กล่องแดง
ครับ
เรากล่องอะไรคะ
ไม่รู้อ่ะ
เออ
<laughs>
ปวดหัวอีกแล้ว
เออ เราปวดหัวเก่งมาก
แต่ว่าเสื้อหอมมาก
เออสรุปเอาโอโมให้เขา
หอมมาก
<laughs>
เป็นของที่เขาถูกใจไหมพี่พี
เอาเนี่ยก็ช่วงนี้ช่วงนี้เขาอินกับแบบของตกแต่งบ้านอะไรประมาณนี้ครับผมก็ก็เลยซื้อเป็นพวกของแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเนี่ยแหละ
อืม อืม
รู้ได้ไงว่าเขาชอบแบบไหนสไตล์ในการของที่แต่งบ้านคือ
ก็จริงๆเหมือนเหมือนพอเราได้มีโอกาสไปต่างประเทศด้วยกันบ่อยๆช่วงหลังๆอะไรเงี้ยครับที่ได้มีโอกาสไป fan meet ต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็จะสังเกตว่าเอ้ยเหมือนเขาชอบเดินเข้าแบบร้านเฟอร์นิเจอร์มากขึ้นเขาชอบแบบของแต่งบ้านมากขึ้นเหมือนตอนนี้เขาแบบกำลังทำออฟฟิศอยู่อะไรเงี้ยครับผมก็เลยซื้อเป็นแบบเออของแต่งบ้านไว้วางบนโต๊ะที่ทำงานเขาอะไรเงี้ยให้เขา
อืม ใส่ใจนะดิใส่ใจมี
ฮะ
detail นะ
ใส่ใจที่
ก็ต้องนิดนึงเดี๋ยวเขาแบบน้อยใจไง
<laughs> เอ
มันมีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหมครับของชิ้นนี้สำหรับ
อ
ก็พี่ว่าจริงๆของทุกๆอย่างที่ที่ตั้งใจเลือกให้เขาก็อยากให้เขาใช้มากกว่าครับผมก็ความหมายพิเศษอาจจะอาจจะไม่ได้มีแบบอุ๊ยพิเศษมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตั้งใจซื้ออยากให้เขาได้ใช้จริงๆแล้วก็อยากให้เขาได้เห็นสิ่งนี้ในทุกๆวันจริงๆ
อืม
แสดงว่ามองในทุกๆครั้งในของขวัญชิ้นนี้ก็จะคิดถึงพีได้เลย
ก็แล้วแต่เขาละกัน
เออ
เขาว่าอะไรบ้างเราเป็นของเซอร์ไพรส์เป็นของขวัญ
ไม่เปิดเลยมั้งพี่
อ้าวจริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ไปถามเขาดู
อ่า
ว่าเขาชอบหรือเปล่า
เออพูดถึง
ก็มีมีพี่ๆหลาย ๆ คนครับผมก็มีที่ทีมงานของฝั่งพีด้วย แล้วก็วันนั้นพีก็พยายามมาเดินที่นี่ครับให้ให้แบบเหมือนคนเห็นว่าแบบเหมือนเราอยู่ที่นี่นะอะไรเงี้ยเผื่อเขาดูแบบโซเชียลอยู่ต่าง
อ
ๆ อะไรเงี้ยแล้
เออ
่า
เออ
วก็มาตามพี่ยงไปด้วย
จ้ะเออ
อ่า
นอกจากของขวัญคุณอวยพรเขายังไงบ้างครับคุณพี
ก็ขอให้เขามีความสุขมากๆเลยครับผมเขาเขามีทุก
อืม
ๆ อย่างอยู่แล้ว ขอให้เขามีความสุขมากกว่า แล้วก็ขอให้เขาสนุกกับทุก ๆ อย่างที่เขาทำแล้วก็ enjoy กับทุก ๆ moment ที่เข้ามาในชีวิตเขามากกว่า
อืมอืมเหมือนเหมือนหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาน้องพีก็บอกว่าเออมันมากกว่าคู่จิ้นเนาะมันเป็นเหมือน partner เป็นเหมือนอะไรไปแล้วบอกอะไรกับคุณบิวกิ้นเขาบ้างไหมเออ
ดีใจครับดีใจมากๆที่ที่ได้มีเขาเดินร่วมทางเดินมาด้วยกันขนาดนี้ครับผมแล้วก็ทุกวันนี้บิวกิ้นก็ยังน่ารักกับพีเสมอยังยัง support ตัวพีเสมอในทุกๆด้านเลยนะครับไม่ใช่แค่เรื่องงานแต่ในใน part ส่วนตัวเป็นกำลังใจให้กันจริง ๆ แล้วก็เป็นเป็น เป็นคนที่ จริงๆพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่อาจจะไปหาความสัมพันธ์แบบนี้อีกอีกที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาเขาน่ารักกับพี่จริงๆแล้วเขาเขา support พี่จริง ๆ มากๆจริงๆ
อย่างเวลาที่เรา down เขาก็อยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาอยู่
ใช่ครับผมอย่างอย่างเรื่องที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยใน สองสาม วันเนี้ยเขาเขาก็เป็นคนที่ช่วยเหลือพีจริงๆเขาเป็นคนที่ติดต่อคุณหมอหลาย ๆ ท่านให้หา opinion ให้เราหลาย ๆ ทาง เป็นคนที่คอยมาดูแลเราตลอดจริง ๆ คืออย่างอย่างเขาซ้อมช่วงนี้เขาอาจจะซ้อมคอนเสิร์ตเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกๆครั้งที่เขาซ้อมเสร็จหรือว่าก่อนที่เขาจะไปซ้อมอะไรเงี้ยถ้าเขาแวะมาหาพี่ได้เขาก็จะแวะมาตลอด
อืม
ไม่ว่าตลอดตอนนี้คุณแม่อาการดีขึ้นแล้ว
ตอนนี้คุณแม่อาการดีขึ้นครับดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังอยู่ในในห้อง ไอ ซี ยู อยู่ครับผมแต่ว่า เอ่อการรักษาค่อนข้างที่จะได้ผลแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมา
อืม
ไปในทางที่ดีแล้วครับไปในทางที่ดีแล้วโล่งใจไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ
โล่งใจ
เราไปเราเบาใจแล้ว
ดีใจแล้วครับดีใจสบายใจแล้ว
คุณคุณ คุณหมอบอกไหมคะว่าจะโอกาสออกจาก
แนวทาง
ไอ ซี ยู ได้เมื่อไหร่
ก็จริงๆช่วงนี้ก็ติดตามอาการไปอยู่ครับผมพยพยายามหาสาเหตุกันอยู่ว่าจริงๆแล้วมันมันเกิดจากอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่านะครับเท่าเท่าที่คุยกับคุณหมอมาก็อาจจะประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือว่าห้าวันครับผม
ตอนนี้คือคุณหมอเขาไม่ได้หนักใจอะไรแล้วใช่ไหมเริ่มเบาใจแล้วในการเจอแนวทางในการรักษาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับผมเหมือนเหมือนตอนแรกเราพยายามหาทางรักษากับสิ่งนี้อยู่เพราะเราไม่รู้สาเหตุไงครับแต่ตอนเนี้ยเหมือนการรักษามันเริ่มได้ผลแล้วมันเริ่ม active กับตัวยาบางตัวมันเริ่ม active กับการทำบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยทำให้ตอนนี้แบบเราก็รู้สึกว่าเออเรา go ไปใน way ที่มันถูกทาง
ก็ก็น้องพีก็สบายใจขึ้น
สบายใจขึ้นครับ
เออหลายคนเป็นห่วงเยอะมากช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเลย
เออเป็นห่วง
ครับผมไม่ต้องเป็นห่วงเราเราเรามีกำลังใจที่ดีจากทุกๆคนตรงนี้ด้วยครับพี่ๆทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนี่แฟนๆทุกคนที่มากันตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่มากๆครับผมทุกๆคนเป็นคนที่ช่วยเหลือกำลังใจของทุกๆคนเนี่ยมันช่วยเหลือตัวพีแล้วก็ครอบครัวพีอย่างมากๆเลยครับ
เออ ค่ะ แต่ทุกครั้งน้องพีก็
หลายคนชื่นชมความเป็นมืออาชีพของเราในการทำงานเวลาบนเวทีคือเราแบบว่าไม่ได้เอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวข้องหรือว่าอะไร
เออ
ก็จริงๆแล้วพีก็อยากจะเต็มที่ให้ทุกๆงานเนี่ยแหละครับผมพยายามจะทำทุกงานออกมาให้ดีที่สุดแต่ว่า ถ้าถ้างานไหนที่ผ่านมาขอโทษลูกค้าด้วยทุกคนถ้าแบบอาจจะมีแบบว่าหลุดแบบ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้บ้างครับผมมึนๆหน่อยช่วงนี้นอนน้อยนิดนึงครับ
อ่า มึนๆหน่อย <laughs> เออ
ก็ก็จะพยายามพักผ่อนให้มากขึ้นแล้วก็จะกลับมาลุยงานให้เต็มที่เหมือนเดิมครับ
อืม เออแต่ว่าบางบาง moment อย่างหลายๆงานอย่างเงี้ยน้องพีก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่จริงๆบางทีเห็นแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึก
จริงๆครับเหมือนเหมือนแบบมีคนมาสะกิดเราอย่างเงี้ยถามว่าเป็นไรไหมอย่างเงี้ยเราก็จะ มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็พยายามครับอยากอยากจะให้ทุกคนมีความสุขมากกว่า
เออ
มาเจอกันเราอยากให้ทุกคน happy มี mood ที่มีความสุขแล้วก็ได้แต่สิ่งดีๆกลับไปครับ
อืม
ไม่ร้องไห้แล้วพอแล้ว
แต่เมื่อกี้ก็เกือบเลย
พี่จะเป็น fighter
แล้วก็ฮึบเหมือนกันนะเมื่อกี้
<laughs> แต่ก็คือเมื่อกี้ก็ฮึบอยู่นะ
ฮึบนิดนึง
เออ
<laughs> ส่งส่งเองแล้ว
เราเห็นไงครับเราเห็นบรรยากาศที่มันแบบ
เออ
อืม
จริง ๆ แบบพอเราได้เห็นว่าแบบกำลังใจที่ที่มีตรงเนี้ยมันมากขนาดไหน แล้วมันมันมัน นะไม่พูดแล้วค่ะอ่
<laughs>
เออ
า
อะหลังหลังหลังจากนี้น้องพี่ยังมีงานต้องต่อเนื่องไหมคะหรือว่าเป็นเป็นเบื้องหลังแล้วเป็นงานข้างหลังแล้ว
โอเค
ก็จะมีครับมีงานมีงานผลงานออกมาให้ให้ติดตามกันต่อเนื่องครับผมแล้วก็หลักๆช่วงนี้ก็จะลุยเป็นงานอีเวนต์แล้วก็งาน festival เนี่ยแหละครับก็
อ่า อ่า
เดี๋ยวจะมีอีกหลายๆ festival เลยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันครับ
อย่าง Music Festival มันจะมีหลายๆเวทีบางช่วงปลายปีมันมีกี่เวทีที่พีต้องไปขึ้นเนี่ย
สามสี่ห้า
เยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะอยู่ครับ ได้อยู่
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 สู้
ชุดพร้อมไหมครับสำหรับ festival แต่ละแบบ แต่ละเวที
สั่งตัดเรียบร้อยแล้ว
โอ้
ช่วงช่วงนี้อากาศจะหนาวนิดนึงนะพี่จะมาแบบไหน
ใช่คุณ
ก็ถือว่าอากาศหนาวนะ
ก็เดี๋ยวถ้าหนาวเราก็จะคุมก่อนแล้วเราค่อยแบบ
อืม
อ่
อ่า
อ๋อเพราะร้องเพลงมันจะร้อนไป
า
ใช่
เออ
ด้วย
เดี๋ยวมันจะร้อน
จะ
เออ
ไงเดี๋ยวพอร้อนแล้วแบบเฮ้อ
ก็คือ เออ
เออ
จะ
คอไม่ดีละ
จะมีตำนานส่งท้ายปีไหมคะ
ตำนานส่งท้ายปีเหรอครับ
เออ
พี่จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปจุดพลุ
โอ้
<laughs>
แรง
แรงมาก
อันนี้พี่รอดูนะพี่พี่รอดูนะ
พี่รอดู เออ
ลูกคนคาดหวังนะ
เออ
โอเค
บอกลูกค้าเลย
โอเค
โอเคพี่ขอบคุณคร
พี่พี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบัคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
บ